รายการ UNSEEN ASEAN เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แล้วฉันจะพาเธอออกไปด้วยกัน ให้ได้รู้ได้พบได้เจอ เรื่องราวดีๆอีกฟากฟ้ายังมีมากมาย แล้วฉันจะพาเธอไปกอดสายลม ให้เธอหนีไปจากความวุ่นวายไม่ต้องคิดอะไรจับมือฉันแล้วไปด้วยกัน
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมก็ยังอยู่ที่จิมทอมสันฟาร์มนะครับ อย่างที่ได้บอกไว้ในสัปดาห์ที่แล้ว ว่าเรื่องราวของมังมูนบุญข้าว ความสัมพันธ์ระหว่างข้าวกับวิถีชีวิตของชาวอีสาน ผ่านประเพณีฮี12 อันเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่น่าสนใจ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรมาร่วมติดตามไปพร้อมกันกับผมและ UNSEEN ASEAN เลยครับ คุณผู้ชมครับข้างหลังของผมนี้นะครับก็คือหอกลองครับผมซึ่งหน้าที่ของเจ้าหอกลองนี้นะครับ ก็สมัยก่อนนะครับมีไว้ใช้เพื่อเรียกชาวบ้านนะครับมาประชุมแล้วก็ให้ข้อมูลข่าวสารกันนะครับผมและหน้าที่อีกอย่างหนึ่งนะครับผมเมื่อชาวบ้านเดินเข้าป่านะครับหอกลองแห่งนี้นะครับจะเป็นหน้าที่ส่งสัญญาณให้ชาวบ้านกลับสู่หมู่บ้านได้ถูกครับผม ที่เราเห็นข้างหลังนะครับ จากชั้นหนึ่งนะครับเราจะเห็นเป็นเหมือนคล้ายๆระฆังไม้นะครับแต่จริงๆแล้วเขาเรียกว่ากะโหลงครับผม ซึ่งสมัยก่อนยังไม่มีการล่าสัตว์เพื่อนำหนังสัตว์มาทำกลองนะครับเขาก็เลยทำเครื่องบอกสัญญาณจากไม้ไว้เคาะเรียกนะครับผม ส่วนวิวัฒนาการของกะโหลงนะครับคุณผู้ชมชาวบ้านเนี่ยนำมาทำให้ไซส์มันมีขนาดเล็กลงนะครับแล้วนำมาคล้องที่คอของควายครับซึ่งอันใหญ่เนี่ยจะคล้องที่จ่าฝูงครับส่วนอันเล็กรองลงมาก็จะคล้องที่รองจ่าฝูงครับซึ่งจ่าฝูงเนี่ยก็จะนำขบวนฝูงควายนะครับส่วนรองจ่าฝูงก็จะลังท้ายนะครับเพื่อปิดฝูงยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ครับมีนักดนตรีชาวบ้านนะครับได้ผ่านมาเห็นแล้วก็สังเกตเสียงของเจ้ากะโหลงเนี่ยครับว่ามันจะมีลักษณะเสียงที่แตกต่างกันตามขนาดของกะโหลงนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยพัฒนามาเป็นโปงลางในปัจจุบันครับผม น่าทึ่งใช่ไหมครับ และข้างบนนะครับคุณผู้ชมเราจะเห็นเป็นตัวกลองจริงๆที่เราคุ้นตาในปัจจุบันนะครับซึ่งก็จะทำจากหนังสัตว์นั่นเองเพราะว่าลักษณะของกลองที่ทำจากหนังสัตว์จะให้เสียงดังและกังวานกว่ากะโหลงที่ทำจากไม้นั่นเองครับผม
ให้ปากขยับได้นะครับ แล้วก็เป็นตัวบั้งไฟแล้วก็มีหาง แต่เนื่องจากสมัยปัจจุบันก็มีการประยุกต์ใช้วัสดุธรรมชาติวัสดุประยุกต์เช่นไม้ไผ่ คือประมาณเฉพาะบั้งไฟหมื่นก็คือน้ำหนักประมาณ ใช่ครับ ก็จะมี
และข้างหลังผมนะครับคุณผู้ชมก็คือประเพณีมังมูลบุญข้าวนะครับผมสำหรับเดือน 6 ซึ่งก็เรียกว่าประเพณีบุญบั้งไฟนั่นเองครับผม
กูบาจังเฮ็ดไปหลอน เมืองนครไกลตั้งสิบโย บ่มีแหงในใจ บ่ มีแหงในใจหัก
ครับก็ขอขอบคุณทีมเซิงบั้งไฟนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทีมบั้งไฟด้วยนะครับทีมเซิงสวยงาม
ครับผมและตรงนี้นะครับก็คือการทำพิธีของ
ส่วนข้างหลังนี้นะครับเป็นต้นมาลัยไม้ไผ่นะครับท่านที่
มังมุนบุญข้าวในเดือนที่9นะครับผมก็คือ
จะดูเนื่องจากว่าบริษัทของเรานะครับทำเกี่ยวกับหนังนะครับก็ลองเอาตัว
เดือน 9คือบุญข้าวประดับดินนะครับ ซึ่งประเพณีตรงนี้นะครับก็จะเป็นการรำลึกบุญคุณนะครับ
มาลัยไม้ไผ่นะมาแขวนที่ต้นไม้นะครับแล้วก็ทำเป็นต้นถ้าไปชุมชนก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็จะเป็นธูปตะเกียงเป็นหนังสือเป็น
โดยการที่ ใช้มาลัยไม้ไผ่นะครับผมที่นี่จะมีความพิเศษมากๆเลยครับผมไปดูกันดีกว่าครับ
ธูปเป็นเทียนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ คนกลุ่มผู้ไทยที่บ้านกุดว่ามีแค่หมู่บ้านเดียวนะครับ จะร่วมกันทำมาลัยไม้ไผ่จำนวนมหาศาลเลยสำหรับที่จะแขวนของที่จะถวายพระคุณเจ้าเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษนะ
แต่ละอย่างมันมีความหมายไหมครับของแต่ละชิ้น
ก็คือ แต่ละอย่างเนี่ยก็คือความอุดมสมบูรณ์ความมั่งมีของชุมชน ถ้าเรามีสิ่งอะไรที่มีอยู่ในชุมชนแล้วก็มา
อ๋อที่อุดมสมบูรณ์ในด้านอะไรก็
ใช่ครับ
แปลว่ามันก็ขึ้นอยู่กับ
ชุมชนต่างๆใช่ใช่ไม่เหมือน
ชุมชนตำบลต่างๆ ทำไมถึงต้องเป็นเดือน 9นะครับ
คือเดือนเก้าเนี่ยเป็นเดือนที่ข้าวเริ่มออกรวง เราเริ่มมั่นใจผลผลิตของเราแล้ว เสร็จแล้วเราก็ไปแขวนที่ราวด้านข้างนะครับ เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวแขวนที่ราวด้านข้างเลยนะครับเนี่ยถือว่าเสร็จกิจกรรมบุญเดือนเก้านะครับ
นี่
แล้วเดี๋ยวเราจะทำข้าวสากอีกนะครับยังเหลืออีกกิจกรรมหนึ่งนะฮะ
ครับผมส่งผมก็
ไวมากเลย
สิ่งของก็ละเอียดมาก
เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับจำได้ตอนทำงานฝีมือป .3 ขนาดฉากทัศน์ธรรมดาจะใช้เวลาเป็นอาทิตย์เลยนะครับ
สำหรับพิธีการแขวนนี้นะครับก็เขามีเพื่อ
ใช่
รำลึกถึงบุญคุณของบรรพบุรุษของเรานะครับผมก็แขวนไปแล้วก็อธิษฐานนะครับว่า
แล้วผิดด้วยลายผิดต้องแก้ใหม่ โอ้ไวมากเลยนะครับ
ถึงใครบ้าง
มือหนึ่งเลยยักตีกับตา
ครับ
จับได้ชื่อใครคนนั้นก็จะเป็นคนเอาของไปถวาย
อ๋อ
นะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เรียนเชิญครับทำห่อข้าวสากนะ
ครับผมสำหรับมาลัยไม้ไผ่นะครับก็เสร็จสิ้นแล้วนะ
ซึ่งเดี๋ยวตรงนี้เราจะถวายจริงๆเลย
ถวายจริงๆครับ
ครับผมกับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เรียนเชิญทุกท่านห่อได้เลยครับเมื่อห่อเสร็จแล้วถือไว้กับตัวแต่ว่ามารับฉลากตรง
การทำบุญเดือน 9 นะครับบุญข้าวประดับดินนะครับผมต่อไป จะเป็นการ
รับ
นี้ครับ
ทำบุญ
ฉลาก
รับฉลากแล้วก็เขียนชื่อใส่ไว้ในบาตรแล้วเดี๋ยวเราจะทำการจับฉลากจริงๆแล้วก็ได้นำไปถวายนะครับ
ข้าวสากนะครับไปดูกันดีกว่าครับ
ฮะ
และข้างหลังนะครับผมก็คือพิธีในบุญเดือน10นะครับก็คือบุญข้าวสากนะครับไปดูกันดีกว่าว่าเขาทำอะไรกันบ้าง
มารับฉลากแล้วก็เขียนชื่อนะครับ ตัวสลากเนี่ยจะเขียนว่าสากข้าวห่อของนายกขคงนะครับ
ครับสำหรับบุญเดือน10บุญข้าวฝากใช่ไหมข้าวสากบุญข้าวสากต้องทำยังไงบ้างครับผม
บุญข้าวสากครับ บุญข้าวสากนี่คือบุญที่เราทำเพื่อที่จะอุทิศส่วนกุศลให้กับคนที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะวิธีการทำก็คือเราจะเตรียมห่อข้าวที่เรียกว่าห่อข้าวสาก
อืม
นะครับเพื่อที่จะไปถวายพระคุณเจ้า
ห่อข้าวสากที่ทำจากใบตอง
ใบตองครับผมใช้ใบตองนะฮะทีนี้ความเป็นข้าวสากเขาก็คือการที่พระคุณเจ้าท่านจะจับฉลาก
ทำไม่ทันแฮปจากคุณป้าได้นะครับ ถือว่าได้ทำบุญร่วมกันนะครับ
นะเนื่องจากจะมีคนมาทำบุญเยอะมากเลยไม่รู้ว่าของใครเป็นของใคร
อืม
อย่าลืม
ครับ
เราก็จะเขียนชื่อของเราใส่ลงไปในบาตร
ว่าทำเป็นคู่เรียบร้อยแล้วมารับฉลากเขียนเขียนชื่อเพื่อใส่ไว้ให้
นะครับแล้วก็พระคุณเจ้าก็จะจับฉลากขึ้นมา ได้ชื่อของใครก็คนนั้นจะเป็นคนถวายพระคุณเจ้ารูปนี้รูป
ทางพระคุณเจ้าได้จับ
อ๋
นี้รูปนี้
สลากด้วยนะครับ
เลยเรียกว่าบุญข้าวฉลากออกเสียงแบบอีสานว่าบุญข้าวสาก
อแล้ว อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้ข้าวกระยาศาสตร์ครับ
อ๋อ อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้ข้าวจี่ครับ
ข้าวจี่อ๋อ อ๋อพับตรงๆเลย
ครับตรงๆครับ
ใส่เยอะไปหน่อย
เป็นไร ครับ
เดี๋ยวผมทำอีกอันหนึ่งเป็นคู่
ทำสองอันนะ
โอเคครับ ครับอีกอันนึงนะครับก็ทำเหมือนเดิมครับผมเพราะว่าเขาต้องถวายกันเป็นคู่ครับ เรียบร้อยครับเป็นคู่แล้วครับหลังจากนี้ก็ต้องไปเขียนชื่อนะครับผม
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ
เขียนชื่อเพื่อให้พระท่านจับฉลากนะครับผมว่าใครจะเป็น ผู้ได้ถวายก่อนถวายหลังนะครับ
มือ มูลเนี่ยใช้นอนหนูสะกดนะตามเสียงชาวอีสานนะฮะมะยังพันเต
มะยังพันเต
สลากะตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวารานิภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
สลากะขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ คุณพรพิมลนะครับ คุณโดมนะครับ
อันติอายุวันโนสุขัง พาลัง
จุดที่เรา
หลังจากที่เราถวายสังฆทานเสร็จนะครับผมเราก็จะเอา
ฉลองเมื่อกี้ก็คือข้าวประดับดินบุญเดือน9 นะครับ
ของที่ถวายเนี่ยครับมาแขวนที่กิ่งไม้นะครับ
และบุญข้าวสากบุญเดือน 10 นะครับ
นี่นะครับผมและความหมายของการนำมาแขวนแบบนี้นะครับก็คือการทำบุญอุทิศส่วนกุศลนะครับให้สัมภเวสีในบริเวณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปทำบุญต่อไปเลยดีกว่าครับ คุณผู้ชมครับแล้วก็นี่ก็คือการ มังมุนบุญข้าวในเดือนที่2นะครับก็คือเดือนยี่เรียกว่าบุญคูณลานนะครับผมเขาทำกันยังไงเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับ
หลังจากเกี่ยวขึ้นมาเสร็จนะครับ สิ่งแรกที่ต้องทำคือทำยังไงให้เมล็ดข้าวมันหลุดจากรวงก่อนนะครับ ก็ใช้วิธีการตีข้าวหรือว่านวดข้าวนะครับ
หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวแล้วนะครับผมเราก็จะเอาข้าวเนี่ย รวงข้าวมาตีครับเพื่อให้ได้เม็ดเป็นข้าวเปลือกนะครับผม เม็ดข้าวก็จะ ออกมานะครับ หลังจากที่เราได้เมล็ดข้าวมาแล้วนะครับผมเราก็จะนำมาสีข้าวครับ วัตถุประสงค์ก็เพื่อ เอาเปลือกข้าวออกจากเมล็ดข้าวนะครับ ก็สนุกดีครับ <laughs> ก็ไม่ยากครับไม่ค่อยหนักเท่าไหร่แค่รู้จังหวะของมันนะครับ
มีเรื่องของการแปรรูปครับเพราะเราไม่กินข้าวเปล่า
หลังจากที่เราสีข้าวเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอาข้าวมากองกันแบบนี้นะครับเรียกว่ากุ้มครับผม
แล้วการแปรรูป มีอะไรบ้างตรงนี้ข้าวตอก
และนี่ก็เป็นหนึ่งในวิธีแปรรูปข้าวนะครับผม
นะข้าวตอกฝั่งนู้นนะครับมาชิมได้นะครับ
อันแรกจะเป็นข้าวตอกแตกนะครับผม
ชิมได้เลย
ดูได้เลยครับเขาจะเอามาคั่วนะครับทำให้
ส่วนอันนี้เราเรียกว่า
ข้าวมันแตกออกมาคล้ายๆป๊อปคอร์นที่เราเห็นกันครับผม
ข้าวแตกงาครับด้าน
อันนี้ก็คือหน้าตาของข้าวตอกแตกนะครับที่พร้อมเสร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทานนะครับผม ลองชิมดีกว่า
โอเคครับผม นะใครจะทานนะครับหยิบได้เลยนะครับ
มันก็จะเหนียวๆนะครับไม่ได้กรอบ
แล้วก็ตามผมมาเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปบุญเดือน3คือบุญ
หนึบๆเหนียวๆครับ
จีนะครับ
สำหรับการแปรรูปอันที่2นะครับก็คือข้าวแดกงานะครับผม
ฝั่งหนึ่งนึ่งข้าวไว้ มีข้าวเหนียวดำด้วยนะครับ
มาดูกันดีกว่าว่าเขาทำกันยังไง
ส่วนผสมคือน้ำอ้อย
น้ำตาลอ้อยนะครับ
ตาลอ้อย
ปาบปาบปาบเข้าไป
ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆร้อน
นึ่งใหม่ๆร้อนๆกำลังอ่อนตัวนะครับปาบเข้าไปนี่
ๆตำ
นี้ผมแนะนำว่ากินที่ทำเสร็จเรียบร้อยดีกว่านะ
<laughs>
ชิมได้เลย
ทำไมมันเป็นสีดำหมดเลย
ข้าวเหนียวดำใช่
ข้าวเหนียวดำ
อ๋อ ปกติตำนานไหมครับ
ก็แป๊บๆแล้วแต่
คนทำเป็น
แรงเยอะแรงน้อย
เหนื่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย
เรานะทานได้นะครับที่คุณแม่ทำเสร็จแล้วใครอยากเก็บภาพประทับใจเชิญ
ผมว่าเราไปทานของเสร็จแล้วดีกว่า
แซ่บเลยลูก
ส่วนตรงนี้คือการทำข้าวเม่าครับ เริ่มจากเอาข้าวที่
หอมงาครับ
แม่มาเก็บเองนะแม่มาเก็บเองนะเนี่ย
แก่มากเลยนะครับมาคั่วก่อน
หวานด้วยครับ
แบกเลยเนี่ย
หวานหอมงา
ค่ะใช่
หนึบๆอร่อย การแปรรูปอีกอันนึงนะครับผมคือข้าวเม่าครับ
เสร็จเรียบร้อยก็เอามา ลงครกกระเดื่องครับโบราณปั๊บเนี่ยผู้หญิงก็จะมาตำข้าวเกรียบผู้ชายก็จะมาเฝ้าจีบผู้หญิงนะมา
ครับผมสำหรับการทำข้าวเม่านะครับเขาก็จะเอาข้าวที่ ยังไม่แก่นะครับก็คือยังรวงข้าวยังไม่เป็นสีทองนะครับรวงยังเขียวอยู่เลยครับ เอามาคั่วครับผม ก็คั่วทั้งเปลือกเลยนะครับ พอคั่วเสร็จแล้วเขาก็จะเอามาตำครับ
ระหว่างนี้หลายคนรอชิมแล้ว
หลังจากที่เราตอกเอาเปลือกข้าวออกแล้วนะครับผม
ด้านนี้ครับ
ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ อันนี้คือเขาเอามาผสมมะพร้าวแล้วนะครับผม เราก็จะได้เป็นเมล็ดเขียวๆอย่างนี้นะครับ
ทานได้นะครับเอาไปได้
มันๆครับ หอมอร่อย
อิ่มทิพย์เลย
และนี่ก็คือมังมูลบุญข้าวในเดือนที่
วิธีทำข้าว
3 นะครับผม
เกรียบเนี่ย
บุญข้าวจี่นะครับผม
ต้อง แป้ง ตำแป้งเสร็จเรียบร้อยต้องมีพืชชนิดหนึ่งนะครับคั้นน้ำผสมเอิ้นต้นนี้ยังครับคุณแม่
ไปดูกันดีกว่าว่าเขาทำกันยังไงครับ
ใส่ไฟนิดหนึ่งนะก็ทา
ข้าวจี่นะครับผมก็คือข้าวเหนียวชุบไข่ใช่ไหมครับ
เรา ทำส่วนใหญ่จะเน้นกับ
รสชาติข้าวจี่นะครับก็
ลองได้นะครับ
หอมไข่นะครับเค็มๆมันๆอร่อยดีครับเคี้ยวเพลินเคี้ยวเพลิน อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะครับ
อันนี้เรียกว่าข้าวเขียบ
ข้าวเขียบ
ข้าวเขียบนั่นข้าวเขียบ
อ๋อเขียบขอไข่
จ้ะข้าวเขียบบุญประเพณี
ข้าวเขียบ บุญประเพณี
บุญข้าวเขียบข้าวกี้
แล้วทำยังไงครับถึงเป็นแผ่นอย่างนี้ครับ
ทำอย่างนี้เราก็นึ่งข้าวเอาข้าวสารข้าวเหนียวเรานี่ไปนึ่ง
มาตำ
นึ่งแล้วมาตำให้ละเอียดปรุงด้วยนั่นแหละเครื่องปรุง
แล้วมันจะเป็นแผ่นอย่างนี้
แล้วทีนี้เราก็เอามาเราก็มาปั้น ปั้นเป็นก้อนกลมอย่างเงี้ยกลมเท่าไหร่ยิ่งดีเราก็วางปั๊บ เพื่อไม่มันติดแล้วก็วางอย่างนี้ถ้าสมัยก่อนเราจะเอามือลงอย่างนี้แตะแตะแตะให้เป็นแผ่น เดี๋ยวนี้สมัยใหม่แล้วพอเราตำเป็นก้อนกลมเราตัวนี้ปุ๊บลงมาก็ได้
มีเครื่องทุ่นแรง
ทุ่นแรง เอาขึ้นปุ๊บเนาะ
หลังจากที่คุณป้าเขา ปั๊มออกมาแล้วนะครับเป็นแผ่นแบนๆอย่างนี้ครับผมก็จะเอามาย่างใช่ไหมครับ เอามาย่างตรงนี้นะครับหน้าตามันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับจะ คล้ายๆข้าวเกรียบว่าวนะครับแต่ไม่ใช่นะครับผมนี่มันจะมีขนาดเล็กกว่า
อีสาน
ข้าวเกรียบอีสานนะครับ ลองชิมเลยแล้วกัน หอมหวานอร่อยกรอบ
ข้าวหลามครับท่าน นะฮะอีสานสูตรอีสานของเรานะครับก็จะไม่เน้นกะทิเพราะไม่ค่อยมีมะพร้าวบ้านเรา ใส่น้อยใส่น้อย
และข้างหลังนะครับก็คือการทำข้าวปุ้นนะครับหรือขนมจีนเส้นสดนะครับผม และนี่ก็คือวิธีทำนะครับผม
เชิญเลยครับคุณเย้งเชิญ QC ครับ
วิธีการทำเส้นนะครับ
แป้งสดนะครับแป้งสดหาทานยากนะครับ
หลังจากที่บีบมาเป็นเส้นแล้วมาต้มแล้วนะครับ
ที่เราเห็นส่วนใหญ่
ก็ตักขึ้นมานะ
คือมีชาวโยนกชาวเหนือที่มาอยู่อีสาน
สุดท้ายนะครับก็ หน้าตาเป็นขนมจีนอย่างนี้นะครับอย่างที่เห็นครับผม
เราซื้อบ้านมาหลังนึงกำลัง ในงานบุญพเวทเนี่ยบริเวณรอบศาลาก่อนนะครับ บริเวณรอบศาลาจะมีการปักธงไว้นะครับเป็นสัญลักษณ์นะครับเป็นสัญลักษณ์เรียกว่าธงพเวทนะครับเพื่อที่จะบอกเขียนว่าบริเวณนี้เป็นงานบุญ สิ่งที่มีในงานบุญพเวทนะครับบุญพเวทเป็นบุญข้าวยังไงนะครับหนึ่งบุญพเวทถ้าเราดูตามวงจรชีวิตข้าวเราเริ่มที่ขอฝนใช่ไหมครับผลสุดท้ายจนมีข้าวแล้ว ถวายพระแล้ว บุญพเวทเป็นบุญที่แสดงถึงความมั่งมีของคนอีสาน คำว่าพระคาถาก็คือคำพูดวลีของพระพุทธเจ้าที่เทศเรื่องนี้พระพุทธเจ้าเทศทั้งหมดเทศทั้งหมด 1,000 พระคาถา ที่มาของข้าวพันก้อนนะครับก็กันที่1มี19พระคาถาเรียกว่าทศพร กันที่2เรียกว่าหิมพานต์ท่านก็มอบช้างปัจจยนาเคนให้กับพราหมณ์ทั้ง8แห่งเมืองเป็นองครักษ์กันที่2มี134พระคาถา สวัสดีคุณยายจันทร์ครับสวัสดีครับ คุณยายจันทร์อยู่ที่บ้านนางเติงอำเภอกุดบากจังหวัดสกลนคร คุณยายสารตัวลูกกระตุ่นพวกนี้ครับสำหรับใช้ในงานบุญมหาชาติ แล้วก็เราการันตีเลยว่ามีที่เดียว นะครับใช่ครับที่เดียวในอีสานที่ยังทำอย่างนี้ได้ ที่เหลือก็บางทีก็ทำเป็นรูปวาดรูปแผนไม่มีฮะมีที่เดียวเพราะฉะนั้นเป็นไฮไลท์อย่างหนึ่งของงานเราที่เรามาโชว์นะครับที่เห็นเป็นแผนอยู่นะฮะ
ขอบูชากระซับใจยอดแก้ว
เบงตั้งสภา
เอาพัดประนาดบูชา ลูกไพ่ไก่เจ็บอย่าได้มาเบียดเบียนถ้าเจ็บในก็ให้ถอนออกเจ็บนอกก็ขอให้ถอนหนีขอให้สุขกายสุขใจ อายุวันนะสุขาภละสาธุ
รับฟังเทศน์ในกันทศพรสืบต่อไปในบัดนี้
จบบทแล้วเทศนาจันสิวานะโมแปลว่าข้าวันทาน้อมยกถวาย ก่อนสิบรรยายเรื่องขันในลำมหาเวทเทศในโยมพี่น้องได้ฟังแจ้งกูสุคนพัว พ่อตาแม่โสด
อายุวันโนสุขัง พลัง
ขออนุญาตปิดกิจกรรมที่พวกเราได้มาเรียนรู้บุญทั้ง 6 บุญนะครับ คุณตาท่านเป็นหมอขวัญนะทำขวัญจะขอให้คุณตาได้ผูกข้อมือให้กับพวกเรานะครับ เป็นที่ระลึกนะครับ ในโอกาสที่มาร่วมนะครับมังมูลบุญข้าวในครั้งนี้ครับ
ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุข ให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสบายใจ ปรารถนาสิ่งใดก็จงได้สำเร็จทุกสิ่งทุกประการอายุวรรณะสุขาภละเถิด
ก่อนจบกิจกรรมเมื่อกี้นะครับผมคุณลุงก็ได้มาผูกข้อไม้ข้อมือผมเพื่อเป็นการให้พรด้วยนะครับ ก่อนจากกันนะครับผมต้องขอขอบคุณจิมทอมสันฟาร์มนะครับที่ทำให้ผมได้เข้ามาสัมผัสมรดกทางวัฒนธรรมเกี่ยวกับข้าวของชาวอีสาน ที่เรียกว่ามังมูลบุญข้าวครับผม ซึ่งเป็นประเพณีที่รำลึกถึงบุญคุณของข้าวครับ และคุณผู้ชมท่านใดนะครับ อยากจะมีประสบการณ์แบบผมนะครับผมในวันที่ 5 ธันวาคมที่นี่จะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาสัมผัสกิจกรรมแบบนี้นะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ กับรายการ Unseen ASEAN ทุกวันเสาร์เวลา 16:30 น.ทางช่อง 5 ครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ